สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ คนมักปลากะสิสวนตะพี่น้องมาเนาะมาน้ำปลานี่แหละ <laughs> เนาะมันเย็นดีเว้ยคำว่าโรคเส้นเลือดในสมองตีบฟังแต่ซื่อก็เป็นตาย้านนะพี่น้องเพราะว่ามันมีผลพวงถึงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ต่อจากนั้นก็คือจบชีวิตย่าน อาการของมันคนที่เป็นนี่สิรู้ดีนะพี่น้องเดี๋ยวอีสานบ่เจ้ามื้อนี้เอาสมุนไพรแบบแบบประสบการณ์เพิ่นมาแนะมานำเป็นวิทยาทานให้พี่น้องลองเบิ่งนะครับด้วยโรคสมองเส้นเลือดในสมองตีบเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นหายนี่ถ้าพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดก็บ่เสียหายอีหยังเพราะว่าบ่ได้ซื้อบ่ได้เปลืองตังค์อีหยังเลยนะครับเพิ่นหายได้เฮาก็ต้องหายได้แม่นบ่มาเบิ่งโตสมุนไพรและวิธีเฮ็ดวิธีกินเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าบอกรายละเอียดเป๊ะยานางต้นยานางบ้านเฮานะพี่น้องนะเนี่ยไปเก็บมาเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิเก็บก่อนเก็บเอาเด้อตัดเอาเลยนะครับหลายคักก็ยังวะเป็นป่าเลยนี่ได้แล้วนะยานางไปเบิ่งว่ามีสิมีโตใดแน่ที่ผสมกับยานางต้องเบิ่งให้จบคลิปฟังให้เข้าใจนะครับมาพร้อมแล้วใบยานางบักนัดหรือว่าสับปะรดนะครับสองอย่างอันนี้เราก็เทน้ำลงไปเพื่อจะขยี้หรือว่ายองยองเอานะครับยานางเขาสิยองใส่มือยองเอาก็ได้เด้อพี่น้องหรือว่าสิปั่นเอาก็ได้นะครับนี่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางยองเอาเบิ่งตามดีๆนะพี่น้องสูตรนี้หายได้คือกันนะครับเขาก็สิปั่นปั่นบักนัดนะครับปั่นสับปะรดใส่เครื่องปั่นเลยอ่าใส่อ่าปั่นที่นี่นี่น้ำยานางเขายองด้วยมือนะพี่น้องเพราะเพื่อความรวดเร็วเขาก็สิ <laughs> ถึงยองถึงปั่นนะครับเปิดเบิ้งก่อนโน่นแล้วเขาก็สิกองเอาน้ำยานางนะพี่น้องกองเอาเลยนะครับนี่คือน้ำยานางกินขี้มือเจ้าของนี่แหละแซ่บอร่อย <laughs> นี่ก็สิเป็นเขียวองตรงนะครับเขียวองตรงเลยเบิ้งขั้นตอนการผสมนะพี่น้องระหว่างน้ำสับปะรดและก็น้ำย่านางนะครับอย่างละครึ่งนะครับอย่างละครึ่งโดยประมาณนี่นะครับนี่คือน้ำสับปะรดประมาณครึ่งหนึ่งทีนี้ก็ตามด้วยน้ำยานางหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับนี่นะตวงใส่เลยคนละครึ่งปริมาณเอานะ บ่ยากครับบ่ยากขอให้เฮ็ดส่ำนี้บ่ยากนะครับ แล้วเฮาก็คนให้มันเข้ากันเท่านั้นเอง ง่ายๆ <laughs> แซ่บนะพี่น้องแซ่บหอมยานางหอมบักนัดอันนี้กินง่ายอีหลี <laughs> แซ่บๆซิมก่อนนั่น กะแค่นี้เองพี่น้องง่ายๆที่เป็นไอ้เส้นเลือดในสมองตีบก็สิคลายโตได้ด้วยสมุนไพรนี่มีคนเฮ็ดแล้วนะพี่น้องนะเพิ่นหายได้นะครับด้วยสูตรนี้ขอให้กินเป็นเวลาระยะติดต่อกันเป็นยาวนานกินเป็นประจำกินยามใดก็ได้อย่างขี้ไล่ก็อย่าให้ขาดจากมื้อละเทื่อหรือว่าสองครั้งต่อวันเช้าเย็นหรือตอนไหนก็ได้นะครับ สูตรนี้บ่มีผลเสียต่อร่างกายแน่นอนมีแต่ดีต่อร่างกายทั้งทั้งนั้นเลยนะพี่น้องบ่มีเสียบ่มีลบมีแต่บวก และการกินควรกินต่อเนื่องอย่างหน่อย สามถึงสี่ เดือนอัพนะครับ สามถึงสี่ เดือนอัพนะครับสูตรนี้นะครับทุกอย่างสิดีขึ้นร่างกายเฮาสิกลับมาดีแน่นอนความเรื่องสมองสมองนี่ดีครับ ด้วยว่าอันใดดีอันใดมันมีประโยชน์ต่อพี่น้องอีสานบ่เจ้าก็พยายามสรรหามาให้พี่น้องทุกอย่างตามที่อีสานบ่เจ้าสิมีความสามารถเพื่อลดรายจ่ายเพื่อให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับ กินอีกก่อนเด้อมันแซ่บวะ อร่อย ทุกอย่างเฮ็ดไปบ่แพ้แผนปัจจุบันขอให้ใช้เวลาจักหน่อยแน่เท่านั้นเองเรื่องสมุนไพรเฮา มีดีในโตสวัสดีครับ